เป็นเรื่องที่ตำรวจ ทั้งหมดผมเชื่อว่า ถ้ามีจิตสำนึกได้ ตำรวจทั้งหมดก็คงจะ รู้สึกไม่ดี กับคำพูดที่พูดว่าเราเป็นองค์กรอาชญากรรมตำรวจคือองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุด ผมคิดว่าตำรวจทั้งหมดก็คงรู้สึกไม่ดี นะครับหลายหน่วยก็ มีการออกมา ปฏิญาณตน หลายหน่วยก็ออกมายืนยันตนเอง นะครับบางเรื่องบางราวก็มีการฟ้องร้องกันนะครับ ผมอยากจะบอกว่า องค์กรนี้นะ ผมมั่นใจว่านับตั้งแต่ที่ผมทำงานมาเป็น ตั้งแต่รักษาการจนเป็นผบตรเนี่ย ผมยืนหยัด ในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วก็ดูแลข้าราชการตำรวจซึ่งเปรียบเสมือนครอบครัวผม ส่วนข้าราชการตำรวจคนใดเนี่ยที่จะมีพฤติกรรมแอบแฝงอยู่นะครับ ถ้ามีข้อเท็จจริงหรือหลักฐานปรากฏผมก็ต้องดำเนินการ นะครับ ผมย้อนกลับไปนิดเมื่อกี้ผมติดใจนิดนึงว่าที่มองว่าผมเป็นลิเกเดินไปเดินมาผมจะบอกว่าการเป็นผู้บัญชาผู้บัญชาการแห่งชาติเนี่ย เราใช้สมองในการทำงาน เราใช้สมองในการบอกสั่ง กำชับ ให้หน่วยปฏิบัติปฏิบัติไปในสิ่งที่ดีที่ชอบที่ควร ตามกฎหมายและต้องดูแลพี่น้องประชาชน ผมไม่ใช่ ตัวละครเล่นลิเก ผมไม่ใช่ผู้กำกับหนัง นะครับ บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองกำลังเล่นลิเก หรือเล่นละคร หรือเล่นหนังอยู่ แต่มองว่าคนอื่นเป็นลิเก ด้วยหรือเปล่า นะฮะแต่ผมยืนยันว่า ทุกวินาทีเนี่ยผมคิดแต่เรื่องที่จะทำให้องค์กรผมเนี่ยดีขึ้น แต่เจอหลุมระเบิด ผมก็ต้องพยายามทำให้ สำนักงานชาติเราเป็นหน่วยงานที่ยืนหยัดอย่างมั่นคงแล้วก็ต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ดีให้ได้ ผมไม่รู้สึกแบบนั้นเลย นะครับ ผมห่วงหน่วยปฏิบัติ ต่างๆเมื่อวานนี้ผมได้เชิญท่านรองผบ.ทั้งห้าท่าน แล้วก็เจรตำรวจแห่งชาติอีกหนึ่งท่าน มาพูดคุยกัน ตั้งโต๊ะ ทานอาหารร่วมกันและคุยกัน ในเรื่องของการทำงาน จากการพูดคุยเนี่ยพวกเรามีความหนักแน่น แล้วก็จะก้าวหน้าเดินหน้าสู่การทำงานของสำนักงานชาติจะนำพาสำนักงานชาติแห่งนี้เนี่ยไปในทิศทางที่ดี คำพูดผลพูดออกไปบางคนอาจจะบอกว่านี่ไงลิเกละ แต่ว่าผมว่านี่ไม่ลิเกเพราะผมคุยกับท่านรองผบ.แล้วก็ได้คุยกับท่านเจรตำรวจแห่งชาติ แล้ววันนี้เนี่ยเรามีพิธีสำคัญอย่างหนึ่ง โดยผู้บัญชาการทุกหน่วยครับมาด้วยตนเอง ผมก็ได้มีการเน้นย้ำกำชับ แล้วก็ให้หนักแน่น อยู่ในการปฏิบัติที่ดีที่งาม ถ้าใครทำไม่ดี แล้วมีพยานหลักฐานที่ชัดเจน ผมประกาศเมื่อสักครู่เนี้ย ว่า อย่าโกรธผม ถ้าผมจะต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาด ในฐานะเป็นผู้นำหน่วย ก็ได้ ประกาศไป